ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดา ครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ผู้พูดเองก็เล่าสู่กันฟังเหตุการณ์ ที่ผ่านมาเมื่อตอน วันวานนี้ ผู้พูดเอง ก็มีภารกิจสืบเนื่องตั้งแต่ยามเช้า แล้วก็ยาวไปถึง 3-4 ทุ่ม ก็ทำให้ภารกิจ ที่ดำเนินไปนั้นก็ลุล่วงด้วยดี แต่ด้วยเหตุของความที่ร่างกาย ของผู้พูดเอง เคลื่อนไหวมากก็ทำให้ บกพร่องไปนะครับ คือเรื่องราวของการที่ ตากฝนบ้าง ตากลมบ้าง ตากแดดบ้างนะครับ เหล่านี้เองนะครับ พวกเราพุทธบริษัทสี่ สิ่งที่ต้องสำรวมระวังควบคุมพฤติกรรมตัวเราเองนั้น ก็จะต้องประกอบไปด้วยการสังเกต เรื่องราวของร่างกาย แล้วก็สิ่งที่ ให้อาหารให้ อากาศให้การพักผ่อน สิ่งเหล่านี้เองก็มีความสำคัญที่ต้องพูดจากันให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ แล้วก็บ้านสวนเรือนธรรมนั้นได้ยินได้ฟังกันด้วย ผู้พูดเองก็มีอาการ เหมือนกับจะเป็นไข้หวัดนะครับ แต่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าหายใจก็ไม่สะดวกนะครับ แล้วก็มี เสมหะขึ้น แล้วก็ ความร้อนตามผิวกายก็มีนะครับ เหล่านี้เองทำให้ผู้พูดเองฐานะที่ได้ฝึกฝนอบรมตัวเอง การเรียนรู้สัจธรรมความเป็นจริงใน พระธรรมคำสอนเรื่องความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ยึดไม่ได้ แล้วก็สิ่งที่เป็นสัจธรรมก็คือเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายนะครับ สิ่งเหล่านี้เองนะครับก็ทำให้ผู้พูดเองก็มีโอกาสเตรียม ความพร้อมของร่างกาย ที่มีทุกขเวทนาจากการเจ็บป่วย บ้างนะครับ แต่เล่าสู่กันฟังนะครับ ผู้พูดเองก็ได้รู้จักร่างกายที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลง นะครับ ก็มีอาการดังกล่าวก็มีความร้อนขึ้นในร่างกายนี่นะครับ ผู้พูดก็จะใช้วิธีการอย่างนี้นะครับ ก็คือใช้วิธีการดื่มน้ำ น้ำธรรมดาบ้างน้ำอุ่นบ้างนะครับ แล้วก็ คอยดูว่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเรานั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้จากหลังจากที่ผู้พูดเองก็ทำภารกิจสวดมนต์ ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ได้มีการอาบน้ำก่อนแล้วนะครับ แล้วก็มี เวลาที่จะมาพิจารณาสัจธรรมความเป็นจริงที่ ร่างกายของเรานั้นมีสภาวะที่เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง หรือมีทุกขเวทนาตามความเป็นจริงที่ทุกคนก็เคยเกิดขึ้นนะครับ ก็สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้พูดมีโอกาสนะดื่มน้ำร้อน ดื่มน้ำเย็น แล้วก็มีกาแฟบ้างนะครับ ผู้พูดก็เลย หลังจากที่แยกย้ายกันนะกลับไปสู่ที่พักกลับไปสู่บ้านเรือนแล้ว ผู้พูดเองก็มีภารกิจนะฮะ อันเรื่องราวที่ต้องพูดจากันทาง เครื่องบันทึก แต่เนื่องจากว่าผู้พูดเองขอเวลา ในการที่พิจารณาธรรมตามความเป็นจริงของร่างกาย ของผู้พูดเองจึงได้มีโอกาส เข้าห้องพักนะครับแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟัน ล้างเท้าแต่แล้วก็ ลองดูพิจารณาธรรมตามความเป็นจริงของเรานะครับ ก็ได้ดูนะครับเบื้องต้นเลยเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องระลึก ของนักพัฒนาใจนะครับก็ต้องระลึกถึงคุณงาม ต้องระลึกนึกถึงคุณงามความดีของบิดามารดานะครับ ครูบาอาจารย์นะฮะ เพื่อให้เกิดการสำรวมระวังในการที่จะเตรียมพร้อม ของชีวิตเราจะเกิดจะแก่จะเจ็บจะตายก็ตามนะครับ เมื่อหลังจากที่ผู้พูดเองได้ตั้ง เทศสมาธิ นะเป็นเบื้องต้นแล้วเนี่ยก็น้อมพิจารณาร่างกายที่มีทุกขเวทนา ต่างๆก็คือ การหายใจความร้อนนะครับ และสิ่งที่ ร่างกายภายในนั้นกับภายนอก ไม่เสมอภาคกันนะครับคือการต่อสู้ จากสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าไม่สมดุลนั่นเองนะครับ ทำให้เราเจริญสติระลึกไปที่ร่างกายของเรานั่นเองนะครับ ก็จะเห็นได้ตามความเป็นจริงทุกคนก็เห็นได้นะครับ เมื่อเราตั้งมั่นเชื่อมั่นเสร็จแล้วเรื่องราวของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาผู้มีพระคุณของเราทั้งหลายเราก็น้อม ที่จะถวายการประพฤติปฏิบัติขณะที่ร่างกายของเรานั้น มีความทุกขเวทนาดังกล่าวนะครับ ผู้พูดเองก็ได้นอนนะไม่ได้นั่งนอนเลยครับ นอนไปก็ได้ดูนะครับดูสังขารเราที่เป็นอยู่ เดี๋ยวนี้ขณะนี้นะครับ การหายใจเป็นอย่างไรความร้อนเป็นอย่างไรนะครับ ความรู้สึกทางใจเป็นอย่างไรการที่เราได้มีโอกาสตรวจสอบ ตัวเราเองขณะที่เรานั้นมีทุกขเวทนาอย่างนี้ ก็นอนดูไปนะครับดูไปเรื่อยตั้งแต่ผู้ดูอย่างนี้นะครับ ดูเนี่ยตั้งแต่ปลายเท้าเนี่ยเป็นเบื้องต้นเลยนะครับนะดูตั้งแต่นิ้วเท้านี่นะครับ นิ้วเท้าสองข้างนี่นะครับจะดูข้างหนึ่งข้างใดก็ได้ ดูไประลึกสังเกตไปดูความรู้สึกไปด้วยนะครับ ดูไปก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับขึ้นมาตาม หน้าแข้งหัวเข่าอะไรเนี่ยขึ้นมาถึงทวารหนักทวารเบา นะครับแล้วก็ขึ้นไปผ่านลำตัวขึ้นไปนะครับ สังเกตไปเรื่อยๆสังเกตความรู้สึกด้วยนะครับ ขึ้นไปเนี่ยจะเห็นว่าพอถึงช่องหน้าอกของเราเนี่ยนะครับ เราจะรู้สึกได้นะครับว่าการหายใจ เข้าไปแล้วก็หายใจออกมา หัวใจเต้นอย่างไรนะครับ นะสิ่งที่เราสังเกตขึ้นไปเนี่ย ไปตามลำคอขึ้นไปเลยจดศีรษะเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อถึงศีรษะแล้วเนี่ยผู้พูดก็จะน้อมกลับนะฮะ ก็จะพิจารณากลับมาสู่ลงไปล่างปลายเท้าเหมือนเดิมนะครับ ก็จะดูเส้นผมดูขนคิ้วนะฮะ ดูขนต่างๆผิวกายผิวหนังภายนอกนะครับ จะเห็นว่าเราก็อยู่กับตัวเองอยู่กับสติปัฏฐานรู้จากสิ่งที่เป็นจริงของเรานั่นเองนะครับ ก็จะเคลื่อนลงไปก็จดปลายเท้าเหมือนเดิมนะครับ จะเห็นว่าขณะที่ผู้พูดเองเนี่ยได้พิจารณาดังกล่าวอย่างนี้ ขณะที่เราได้มีโอกาสได้เจริญสติปัฏฐานแล้วเนี่ยจะเห็นว่าร่างกายก็มีการ เขาเรียกปรับสภาวะได้เองนะครับ ทำให้ร่างกายรู้สึกสบายขึ้นจากหัวใจเต้นทีๆเร็วๆ ก็ปรับให้อ่อนตัวลงไปด้วยเหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าการเคลื่อนไหวภายในก็เริ่มปกติขึ้นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่จาก ความรู้สึกที่เราได้เรียนรู้ตัวเราเองเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ทำให้เรานั้นสามารถมีกำลังใจนะฮะที่จะ รู้จักพระคุณของพระธรรมคำสอนเรื่องราวจากการเจริญสติปัฏฐาน เพื่อให้จิตใจของเรานั้นมีความตั้งมั่นนะฮะ มีความเชื่อในการที่จะเรียนรู้ตัวเราเอง เราก็จะเห็นด้วยนะครับว่าจิตใจของเราไม่ได้ออกไปสู่ภายนอกนะครับ ไม่ได้ไปสู่การคิดนึกภายนอก นะ ก็คือเรื่องราวของสิ่งที่ค้างค้าง ต่างๆที่เรามีภารกิจหน้าที่เกี่ยวข้องนะครับ จะเป็นสามีภรรยาลูกรักอะไรก็ตามทรัพย์สินต่างๆหรือหน้าที่ที่เราต้องค้างค้างอยู่นะครับ เพราะเนื่องจากว่าขณะนี้เปรียบเสมือนเรานั้น ได้พิจารณาทุกข์ของตัวเราเองนะครับ ทุกข์เบื้องต้นเนี่ยที่มีกายและเป็นทุกข์ใช่ไหมครับ การที่มีร่างกายเป็นทุกข์ทุกคนต้องได้พบได้เจอเป็นปกตินะครับ แต่เนื่องจากว่าถ้าเราไม่ได้มีการฝึกฝนอบรมซักซ้อม ให้อยู่กับตัวเราเองได้ เราก็จะเห็นว่าจิตใจของเรานั้น ทุรนทุรายนะครับ ทุรนทุรายเนี่ยไปสู่การดิ้นรนนะครับ เมื่อจิตใจของเราเกิดการดิ้นรนไม่สงบเนี่ยนะครับ เมื่อไม่สงบอย่างนี้เขาเรียกว่าทุกข์จิตใจมีเวทนานะครับ เมื่อจิตใจมีเวทนาเหล่านี้จะเห็นว่า ก็แน่นอนแหละครับ จิตใจก็อ่อนกำลัง เพราะว่า เราไม่สามารถที่จะตั้งมั่น ให้เราอยู่กับปัจจุบันการของกายที่เป็นทุกข์ จิตนั้นยังร่วมทุกข์กับกายที่เป็นทุกข์ใช่ไหมครับ และยังไม่พอนะฮะ จิตยังมีการปรุงแต่งออกไปสู่ภายนอกด้วยนะครับ เรื่องราวที่ค้าง เรื่องราวที่เป็นวิตกกังวลเนี่ย ก็จะสั่งสมเอาไว้ ทำให้เราจิตออกนอกด้วยนะครับ ทีนี้เล่าสู่กันฟังว่าการที่เรามีโอกาสได้แตะต้องสัมผัส การเป็นทุกขเวทนาดังกล่าวเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เราได้เห็นว่าความทุกข์ก็ไม่เที่ยง เห็นไหมครับ เราพูดจากันแบบนี้เนื่องจากว่าความทุกข์ที่เกิดจากร่างกายของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งมีอาการเหมือนเป็นไข้ มีอาการเป็นหวัดคัดจมูก มีอาการมีความร้อนในร่างกายของเรานะครับ เห็นว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้น ถ้าหากว่าเรามีสติ มีจิตใจที่อยู่กับตัวเอง แล้วก็ยอมรับความเป็นจริงนั้น ไม่กระโดดโลดเต้นไปสู่สิ่งที่ น่าวิตกกังวลอะไรเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เรานั้นเห็นความไม่เที่ยงของร่างกาย ที่เกิดเป็นทุกข์ดังกล่าวนะครับ ก็ไม่สามารถจะครองไว้นะให้มีสภาวะ คงตัวนะ เช่นว่ามีเสมหะเนี่ยมีความร้อน ภายในภายนอกไม่สมดุลกันเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าความไม่เที่ยงก็เป็นไปนะฮะ เมื่อใจของเราอยู่กับตัวเอง ใจของเราไม่ได้ทุรนทุรายไปสู่การวิตกจริต กลัวร่างกายจะล่มสลาย กลัวร่างกายจะแตกหักไปนะครับ นี่แหละครับวิธีการพิจารณาหรือติดตาม ตัวเราเองนั้น นะจะเห็นว่า ก็อยู่กับเรื่องราวของการต้องฝึกซ้อม ฝึกหัดอบรม ตัวเราเองนั่นเองนะครับ ไม่ใช่หมายถึงว่าเรานั้นจะต้องเอา พระธรรมมาประคับประคองได้ง่าย ถ้าเราไม่ได้ฝึกซ้อมนะครับ เพราะพระธรรมเนี่ยเป็นแนวทางนะครับ ที่เราจะต้อง ระลึกเอาไว้นะฮะเป็นเนื้อหาสาระในแนวทางใช่ไหมครับ การรักษาศีลดีอย่างไรก็เป็นพื้นฐานว่าต้องไม่ทำร้ายตนเองและผู้อื่นใช่ไหมครับ ใช่ไหมอันนี้เรื่องที่เราต้องคุ้นเคยกันอยู่แล้ว เมื่อไม่ทำร้ายตนและคนอื่นด้วยแล้วไม่พอจะต้องดูกฎหมายด้วยนะครับ จะต้องไม่ผิดกฎหมายด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้น กฎหมายคือสังคมที่เราจะต้องระมัดระวังกันนะครับ นะสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาขึ้นจาก การที่มีเขาเรียกฝึกรักษาศีลแล้วเนี่ย ก็ต้องมีสมาธิที่ตั้งมั่นนั่นเองนะครับ สิ่งที่เรารู้ว่าร่างกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์ยึดไม่ได้นี่จริงหรือใช่ไหมครับ แต่ผู้พูดเองก็ได้เห็นนะฮะตั้งแต่วัยเบื้องต้นท่ามกลางและก็สู่บั้นปลายชีวิตนี้ ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายของเรานะฮะชัดเจนนะครับ ตอนเยาว์วัยรูปลักษณ์ก็เป็นอย่างนั้นวัยกลางๆก็เป็นอย่างนั้นนะครับ พอสูงวัยขณะนี้ก็มีภาวะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราก็ทราบกันดีนะครับ นะความเสื่อมความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงตลอดกาลนะครับไม่เคยคงที่ นะครับมีแต่เสื่อมถอยไปไม่สามารถจะประคับประคอง นะให้คงที่หรือรักษาไว้ให้ได้ตลอดกาลไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เองจะเห็นว่าสิ่งที่เราเป็นผู้ฝึกอบรมตัวเอง พัฒนาใจนั้นเราก็สามารถพิสูจน์กันนะฮะ ว่าเรานั้นจิตใจของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สามารถที่จะเก็บรายละเอียดเล็กเก็บน้อยนะครับ คือสิ่งเหล่านี้เองนะครับคำว่าพระธรรมคำสอนเนี่ย เป็นเรื่องราวที่เราพุทธบริษัทสีนั้นก็ได้ยินได้ฟังกันจนคุ้นเคย มีหลักเกณฑ์ต่างๆนานานะครับ แต่แนวทางของผู้พูดเองได้แตะได้สัมผัสเนี่ยได้เรียนรู้ ก็เป็นวิธีการดังกล่าวอย่างนี้ในปัจจุบันนะครับอนาคตเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบนะครับจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรอีก แต่ในปัจจุบันนี้เราก็ได้เรียนรู้แบบนี้อยู่นะครับ จะเห็นว่าจิตใจก็มีความ เรียกเพลิดเพลินได้เห็นสภาวะ ธรรมตามความเป็นจริงที่เรามีทุกขเวทนาเกิดขึ้นนะครับ นั้นผู้พูดเองก็ฝากฝังนะลูกหลาน ของเราเองนั้นนะครับ ให้เกิดความ เรียนรู้และเข้าใจพฤติกรรมของเรานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เองนะครับผู้พูดเองก็ขอพูดจากันเรื่องราว ของเขาเรียกทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นทางกาย นะครับของเรานะเป็นปัจจุบันนี้ จะเห็นความไม่เที่ยงต่างๆเกิดขึ้นทั้งกายและใจของเราด้วยนะครับ นะ ทางกายเนี่ยจะเห็นว่ายังไงก็ตามเนี่ย พอเรามีสติตรวจสอบทุกขเวทนาได้เนี่ยนะครับเราก็ต้องไปสอบจิตใจของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เห็นว่าสภาวะจิตใจของเรานั้น เป็นอย่างไร วิตกไหม ปรุงแต่งหรือเปล่า นะครับ ถ้าจิตใจของเรานั้นเกิดสภาวะการปรุงแต่งนั้น เราก็จะยอมรับไปว่าอ๋อยังเกิดขึ้นอยู่นะครับ เพราะจิตใจปรุงแต่งเนี่ยก็คือสภาวะวิตกห่วงใย อะไรอาวรณ์ร่างกายของเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราเรียนรู้ข้อ เขาเรียกพระธรรมนั้นเนี่ยจะเห็นว่าการละสักกายทิฏฐิในกายนั้นน่ะ เป็นเรื่องราวต้องทำความรู้จักเราให้ได้นะครับ ถ้าเรารู้จักร่างกายของเราจนเพลิดเพลินคุ้นเคยแล้วเนี่ย เราก็จะเข้าสู่การรู้จักจิตใจของเรานั่นเองนะครับ จิตใจมีสภาวะอย่างไรก็ไม่ได้มีอะไรมาก ผู้เรียนรู้แล้วก็ติดตามเนี่ยนะไม่มีอะไรนะ ก็มีเรื่องราวของกายใจสติ ทันไม่ทันเกิดภาวะอย่างไร ถ้าจิตใจเราต้านเนี่ยก็จะทุรนทุรายใช่ไหมครับ แต่ถ้าใจไม่ต้านก็จะเบาสบายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดเล่าสู่กันฟังเนี่ยจะเห็นว่า ผู้เคยบอกกล่าวกันฮะระหว่างคณะเนี่ยนะถ้าจิตใจดีเนี่ยนะครับ ก็จะนำพาให้ร่างกายนั้นดีด้วยนะครับ ไม่ใช่หมายถึงร่างกายดีเนี่ยจะต้องสวยเนียนผิว งดงามนะฮะร่างกายดีหมายถึง เขาเรียกว่าร่างกายที่แข็งแรงมีการเผาผลาญที่งดงามที่คล่องตัวนะครับ มีพลังกายที่เรียกคล่องตัวนั่นเองนะครับ ก็แค่นั้นเองไม่ได้มากมายนะฮะ แต่ถ้าก็เรานั้น ไม่เข้าใจเรื่องกำลังใจเนี่ยหรือจิตใจของเราเนี่ยภาวะเป็นอย่างไรแล้วก็ใช้กระแสธรรมควบคุมเอาไว้ก่อนนะครับ ละกรรมชั่วทำกรรมที่ดีนะครับพยายามสังเกตใจเราให้รู้ว่าเป็นอย่างไร ในกระแสการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหรือสภาวะที่เราเรียกกันจนคุ้นนั้น ว่ามีการเกิดและมีการดับใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพวกเราพุทธบริษัทสี่เนี่ยนะครับ จึงมีภาวะจำเป็นมากที่เราจะต้องมาศึกษาเรื่อง กายเวทนานะครับจิตเวทนานะครับ จิตที่ละการยึดมั่นก็จะคลายเวทนาใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เองนะฮะเขาเรียกในสภาวะธรรมต่างๆทุกเนื้อตามที่ ผู้เองได้สังเกตดูเท่าที่จะรู้เนี่ยนะครับ ทุกเนื้อเนี่ยก็มีเรื่องราวของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหมดนะครับ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ยึดไม่ได้ทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ นั้นจะเห็นว่า ยิ่งเราเข้าใจและก็ติดตามตัวเราเองนั่นเองทำให้เราคุ้นเคยว่า อ๋อชีวิตนั้น ยังไงก็ยึดครองไม่ได้นะครับ แม้กระทั่งเราก็ดีคนที่เรารักคนที่เราชัง สิ่งที่ชอบไม่ชอบต่างๆก็ไม่สามารถจะยึดครองได้ เพราะทุกอย่างไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับ ความมั่นคงเคยมั่นคงอาจจะไม่มั่นคงก็ได้ใช่ไหม เคยไม่มั่นคงอาจจะมั่นคงก็ได้เพราะนั้นคนที่เคยรักอาจจะไม่รักกันก็ได้ใช่ไหมครับ คนที่ไม่รักอาจจะรักกันก็ได้เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ เราก็ได้เห็นสัจธรรมต่างๆที่ได้เกี่ยวข้องเกิดขึ้น ทำให้เรามีโอกาสได้นำ เขาเรียกพระธรรมนั้นออกมาพูดจากันในวันนี้ว่าการที่เรามีทุกขเวทนาเกิดขึ้นทางกายที่เรามีวาระของเขาเรียกสังขารไม่เที่ยง ก็คือเจ็บไข้ไม่สบายนะครับ จะเห็นว่าเมื่อเราเจ็บไข้ไม่สบายก็เป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันนะจากผู้พูดได้ดูนะครับ โอกาสที่ดูดีนะเพราะว่ามันเรื่องราวของทุกขเวทนานะ พอถึงวันนี้ผ่านไปเนี่ย เราก็จะเห็นว่ายามเช้า ก็จะเห็นว่าร่างกายก็สบายขึ้นใช่ไหมเป็นปกติใช่ไหมครับ คือการที่เราไม่ทุรนทุรายแหละครับถ้ามันเจ็บไข้มากแล้วก็หายารับประทานใช่ไหมฮะหาหมอพบหมอ ใช่ไหมแต่พอดีเนี่ยผู้ได้ติดตามตัวเอง มาเนิ่นนานก็เลยใช้ธรรมชาติใช้น้ำร้อนน้ำอุ่น ใช้การพักผ่อนใช้ อาหารที่พอสมควรใช่ไหมครับ แต่อารมณ์จิตใจสำคัญจะต้องอยู่กับปัจจุบัน และก็ดูสิ่งที่เป็นทุกขเวทนาทางกายของเราเนี่ยนะครับ ก็ขอทบทวนว่าเมื่อเราไม่สบายเนี่ย เราต้องพยายามดื่มน้ำนะฮะดื่มน้ำไป จิบๆไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูว่าเราทานอาหารเป็นอย่างไรความดันโลหิตความร้อนในร่างกายเป็นอย่างไรนะครับ พบคุณหมอพบ เขาเรียกเภสัชกรก็ตามที่สามารถจับจ่าย หยูกยาให้เราได้รับประทานกันนะครับ ทีนี้สิ่งที่เรา ไม่ประมาทเนี่ย ก็ต้องเจริญสติปัฏฐานไม่ใช่ว่าหมายถึงเรา เขาเรียกว่าวิงวอนอะไรแต่เราใช้หลักของพระธรรมนั้นเอามาเจริญ ให้เรานั้นเกิดการพิจารณาทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นทางกายใช่ไหมครับ เมื่อเราดูกายที่เป็นทุกข์แล้วเนี่ยจะเห็นจิตด้วยนะครับ ถ้าเราฝึกจนคุ้นเคยแล้วก็จะเห็นจิตใจของเราด้วย ว่าจิตใจของเรานั้นทุรนทุรายเป็นทุกข์ตามหรือไม่นะครับ แต่ถ้าหากว่าร่างกายเป็นทุกข์จิตใจเป็นทุกข์ก็จะเห็นการตื่นตระหนกตกใจนะครับ ทุรนทุรายออกไปขอความช่วยเหลือต่างๆนานานี่แหละครับเรียกว่าทุกขเวทนาเกิดขึ้นฉับพลันนะฮะ ทีนี้ถ้าหากว่าจากประสบการณ์ตรงของผู้พูดเองเนี่ยเคยผ่านมาแล้วก็เล่าสู่กันฟังว่านะครับ มีเหตุการณ์หลายครั้งที่ผู้พูดตื่นตระหนกตกใจกับ มีผู้คนที่เรารักนับถือนะ รักใคร่เนี่ยนะครับเกิดเจ็บไข้ไม่สบายเนี่ยตื่นตระหนกตกใจนะครับ ทุรนทุรายจะไปโรงพยาบาลอย่างไรจะใครจะไปเป็นเพื่อนจะไปพบหมอที่อะไรเงี้ย ก็มีเรื่องราวการปรุงแต่งแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ จากประสบการณ์ แต่พอถึงกาลเวลาซึ่งเราใช้เวลาสูงวัยขึ้น เราก็สามารถตรวจสอบเหตุการณ์ว่าถ้าคนเราเนี่ย มีสติ ตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นความจริงแล้ว ถ้าจะเป็นหรือจะตายหรือจะเป็นทุกข์อะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราทุรนทุรายจนขาดสติสัมปชัญญะ นะครับ ก็จะเกิดการเป็นทุกข์เพิ่มขึ้นกันรอบข้างนะครับ เมื่อเราเนี่ยเกิดภาวะเราทุรนทุรายเสร็จแล้ว สิ่งที่รอบข้างเราก็จะดิ้นรนตามไปด้วย ลูกหลาน สามีภรรยาบริวารนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ทุรนทุรายไปด้วย ตีโพยตีพายโวยวายไปทั่วใช่ไหมครับ มีนะครับ จากประสบการณ์ที่เราต้องหยิบมาพูดจากันก็ได้เห็นกันอยู่นะครับ เวลามีอะไรฉับพลันทันด่วนเนี่ยตระหนกตกใจนี่เรียกว่าสติขาด ใช่ไหมขาดการควบคุมใช้หลักพระธรรมเอามาประคับประคองเบื้องต้นเอาไว้นะครับ นั่นจากที่เราได้มีโอกาสติดตามเนี่ยพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ เรื่องราวของสัจธรรมความเป็นจริงนี้ นะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็สามารถหยิบขึ้นมาเปรียบเทียบติดตาม ขณะที่เราเป็นทุกขเวทนาเนี่ยเขาเรียกว่าทุกขเวทนาเนี่ยสามารถจะเดินทางไปสู่ปลายทางคือการเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันทุกขณะทุกวาระ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการเตรียมพร้อมกับสติสัมปชัญญะเป็นเบื้องต้นนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่เข้ามาเป็นเรื่องปฏิฆะ รู้ทันเรื่องราวที่เข้ามาเป็นปฏิฆะไม่ตื่นตระหนกตกใจนะครับ ถ้าเราไม่ตื่นตระหนกตกใจเนี่ยจะเห็นว่าใจก็ไม่เสียใช่ไหมครับ แต่ต้องดูนะครับหยุดยั้ง ยับยั้งควบคุม การทุรนทุรายไว้เบื้องต้นแล้วก็ใช้สติตั้งมั่นว่าเรื่องอะไรเป็นทุกข์เพราะเรื่องอะไรนะครับ เวทนาขึ้นเพราะอะไรนะครับ ในวิตกจริตแล้วก็ทำให้บีบคั้นร่างกายด้วยนะครับเพราะฉะนั้น พวกเราเป็นพุทธบริษัทสี่เนี่ย เรื่องราวที่เข้ามาเป็นเรื่องความพึงพอใจรู้ทันนะครับ เมื่อรู้ทันแล้วเราก็ไปหาจิตเราด้วยดูจิตด้วย จิตเกิดภาวะหรือไม่ว่าเกิดที่ การที่เราพึงพอใจแล้วจิตใจสะดุ้งสะเทือนขึ้นมาแค่ไหน เมื่อใจของเราสะดุ้งสะเทือนเนี่ยความไม่เที่ยงในจิตก็จะเกิดขึ้นต่อไปนะครับ ทั้งที่เป็นเรื่องความพึงพอใจนั่นแหละครับ ปุ๊บขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเห็นขึ้นแล้วแล้วก็ดับลง นี่แหละครับเราต้องติดตามนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ติดตามเนี่ยสติเราจะไม่อยู่กับตัวนะครับ พอเกิดภาวะเรื่องราวเราก็คล้อยตามนะตื่นตาม ถ้าไม่ตื่นตามเรื่องเหมือนไม่ทันสมัยใช่ไหม แต่เราเป็นผู้ฝึกฝนอบรมนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้ในใจแล้วเนี่ย เราฝึกทำลายการตื่นหรือติดตามนะฮะคอยตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ เรื่องราวทุกอย่างเนี่ยแต่เป็นการโฆษณาเป็นการโปรโมตต่างๆเราก็ไม่ได้ตื่นตามนะครับ เรามีเหตุมีผลมีเรื่องราวที่เราพอเพียง สัจธรรมความเป็นจริงอยู่แล้วเพราะฉะนั้น การที่เรามีโอกาสโชคดีนะครับได้เกิดเป็นมนุษย์นะครับได้ทำคุณงามความดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าก็เราจะไม่ประมาทเนี่ยจะต้องสร้างคุณงามความดีตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ ตั้งแต่เยาว์วัยไปเลยนะตั้งแต่พอรู้พอสำนึกพูดได้เข้าใจได้รับได้ แล้วก็เรียนรู้ตามได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่ประมาทเนี่ยก็ทำคุณงามความดีไปตั้งแต่เยาว์วัยนะฮะ อ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่สำรวมกายวาจานะครับ การสร้างทานการกุศลดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลพระคุณเจ้านะครับ ดูแลสิ่งที่เป็นบริวารนะ สถานที่อยู่อาศัยต่างๆนั่นแหละครับเรียกว่าสร้าง คุณงามความดีตั้งแต่เยาว์วัยใช่ไหมครับ แต่แล้วเนี่ยเมื่อเราสร้างคุณงามความดีตั้งแต่เยาว์วัยไปแล้วเขาเรียกว่าสะสม จนเกิดพละกำลังนะฮะ ยิ่งโตขึ้นยิ่งวันเวลาผ่านไปเนี่ยเหมือนกับเราเข้าใจตัวเราเองไม่ได้เข้าใจคนอื่นมากนัก แต่เราจะรู้โรคที่เป็นจริงด้วยนะครับ โลกเป็นจริงก็ไม่มีเรื่องอะไรมากโลกฮะง่ายๆ โลกเนี่ยง่ายมากโลกมีแต่เรื่องอะไร อยากได้เหตุปัจจัยสี่เข้ามาครองให้มากที่สุด ท่านลองพิจารณาดูสิครับ นะ การที่ มีโทรศัพท์เข้ามาทำให้การ ทำข้อมูล ในการพิจารณาร่างกายที่ มีเวทนาเกิดขึ้นขณะที่เราเจ็บป่วยนั้น เราก็เลยติดขัดไป ขาดช่วงไป ก็ขอขมาอภัยด้วย และเรื่องราวของการที่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับการ ดูแล ด้วยการเจริญสติปัฏฐานเรื่องราวของการตรวจสอบ ทุกขเวทนาที่ร่างกายของเรา ได้เจ็บได้ป่วยได้มีสิ่งเกี่ยวข้อง ทางกายหรือทางใจของเราหรือไม่ ผู้พูดเองก็ บอกกล่าวเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นแนวทางอย่างหนึ่งให้พวกเรานั้น ได้มีโอกาสติดตามแล้วก็ ทดลองเอาไปประพฤติปฏิบัติ ด้วยการเจริญกายและก็เจริญด้วย เวทนาที่เป็นจริง จะเห็นว่าจิตใจของเรานั้น มีการยึดมั่นถือมั่นในร่างกายของเราหรือไม่ เพราะฉะนั้นการที่เป็นโอกาสที่ดีด้วยที่เราได้เห็น ภาวะที่เราเป็นไปตามความเป็นจริงซึ่งเราไม่ได้ กระทำให้เป็นไปนะครับ สิ่งเหล่านี้เองนะครับทำให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ ได้มีโอกาสตรวจสอบกำลังใจของตัวเราเอง เพื่อจะเห็นว่าการละการยึดมั่นถือมั่น หรือเรียกว่าละสักกายทิฏฐิในตัวตนของเราได้แค่ไหนอย่างไรด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นในวาระโอกาสวันนี้ ก็พอสมควรแก่เวลาผู้พูดเองก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์ มอบหมายคุณงามความดีให้พวกเราพุทธบริษัทสีนั้น เจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ